การเดินทางของตระกูลเครื่องบินรบมิราจถือเป็นมหากาพย์แห่งความสำเร็จในอุตสาหกรรมการบินที่ยิ่งใหญ่ของฝรั่งเศส เครื่องบินตระกูลนี้ไม่เพียงแต่ตอกย้ำสถานะของบริษัทดัซโซในฐานะผู้ผลิตอากาศยานรบชั้นนำของประเทศ แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญที่ผลักดันให้ฝรั่งเศสกลับขึ้นมาผงาดในเวทีโลกในฐานะมหาอำนาจด้านการบินอีกครั้งหนึ่ง ความสำเร็จนี้ครอบคลุมทั้งในมิติของอุตสาหกรรม การเมือง และยุทธศาสตร์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของมิราจสี่ในฐานะพาหนะนำส่งอาวุธนิวเคลียร์ลำแรก ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายป้องปรามที่เป็นอิสระของฝรั่งเศส มรดกของมิราจทอดยาวอย่างยิ่งใหญ่ ตั้งแต่การบินครั้งแรกของต้นแบบมิราจหนึ่งจนถึง Mirage สองพัน รุ่นสุดท้ายที่คาดว่าจะปลดประจำการในปี สองพันสามสิบห้า ซึ่งจะเป็นการปิดฉากตำนานที่ยาวนานกว่า แปดสิบ ปี เรื่องราวของมิราจคือภาพสะท้อนของนวัตกรรมทางวิศวกรรมที่ปรับเปลี่ยนไปตามความท้าทายทางวิศวกรรมและภัยคุกคามในแต่ละยุคสมัย ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่นี้มีจุดเริ่มต้นมาจากความต้องการเฉพาะทางยุทธวิธีหลังสิ้นสุดสงครามเกาหลี ซึ่งได้นำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินรุ่นแรกที่กลายเป็นตำนานและเป็นรากฐานให้กับทุกสิ่งที่ตามมา ในตอนนี้เราจะพาไปดูทุกแง่มุมของมหากาพย์มิราจและสามารถติดตามข้อมูลเชิงลึกด้านยุทโธปกรณ์และอาวุธในรูปแบบวิดีโอสารคดีได้ที่ช่อง Thai Weapon Channel ที่พร้อมมอบเนื้อหาที่จะตอบสนองความสนใจของคุณได้อย่างแน่นอน จุดกำเนิดแห่งตำนานจากความล้มเหลวสู่ความสำเร็จของมิราจสาม ภายหลังสงครามเกาหลีสิ้นสุดลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม กองทัพอากาศฝรั่งเศสได้กำหนดคุณลักษณะสำหรับเครื่องบินขับไล่สกัดกั้นขนาดเล็กที่มีความต้องการพิเศษด้านอัตราไต่ระดับที่สูงมาก ความต้องการที่ท้าทายนี้ได้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการทดลองที่สำคัญ ซึ่งนำไปสู่การถือกำเนิดของอากาศยานที่โดดเด่นที่สุดรุ่นหนึ่งในประวัติศาสตร์การบิน การทดลองช่วงแรก Mirage หนึ่ง และ Mirage สอง Dassault ได้ตอบสนองความต้องการของกองทัพด้วยต้นแบบ เอ็ม ดี ห้าห้าศูนย์ ซึ่งต่อมาถูกเรียกว่า Mirage หนึ่ง โดยใช้แนวคิดการผสมผสานระหว่างเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตคู่ Armstrong Siddeley Viper กับเครื่องยนต์จรวด Sepra หกสิบหก ที่สามารถเพิ่มแรงขับได้มหาศาลในช่วงเวลาสั้นๆ แม้ Mirage หนึ่ง จะทำการบินครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า แต่ก็พิสูจน์แล้วว่ามีขนาดเล็กเกินไปและมีสมรรถนะไม่ถึงเกณฑ์ที่กองทัพต้องการ เช่นเดียวกับโครงการ Mirage สอง ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แต่ก็ยังไม่สามารถทำความเร็วได้ตามเป้าหมาย อย่างไรก็ตาม โครงการทั้งสองนี้ถูกมองว่าเป็นความล้มเหลวเพียงครึ่งเดียว เนื่องจากตัวเครื่องบินจะไม่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ได้นำเสนอและพิสูจน์แนวคิดการใช้ปีกทรงสามเหลี่ยมเดลต้าวิง ซึ่งกลายเป็นรากฐานสำคัญและเป็นเอกลักษณ์ของการออกแบบเครื่องบินมิราจในรุ่นต่อๆมา การแจ้งเกิดของ Mirage สาม การออกแบบที่ปฏิวัติวงการ จากบทเรียนในอดีต ดัสโซได้ออกแบบ Mirage สาม ให้มีขนาดใหญ่กว่า Mirage หนึ่ง ถึง หนึ่งในสาม และเปลี่ยนมาใช้เครื่องยนต์เดี่ยว สเนกมาอาตาที่ทรงพลังยิ่งขึ้น ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้มีสมรรถนะที่ก้าวกระโดด และได้รับการสั่งผลิตในทันที Mirage สาม ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ภารกิจสกัดกั้น แต่ยังแสดงให้เห็นถึงความอเนกประสงค์ที่น่าทึ่ง สามารถปฏิบัติภารกิจโจมตีภาคพื้นดิน และลาดตระเวนได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณลักษณะเด่นเชิงวิศวกรรมของ Mirage สาม ประกอบด้วย ปรัชญาการออกแบบ เน้นความแข็งแกร่ง บำรุงรักษาง่าย และมีอัตราความพร้อมปฏิบัติการสูง ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เป็นที่ต้องการของกองทัพทั่วโลก นวัตกรรมปีกเดลต้า การเลือกใช้ปีกที่มีความหนาสัมพัทธ์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าค่อนข้างหนาสำหรับปีกเดลต้า ทำให้นอกจากจะมีความแข็งแรงสูงแล้ว ยังมีพื้นที่ภายในปีกมากพอที่จะติดตั้งฐานล้อหลักและบรรจุเชื้อเพลิงจำนวนมากได้ ห้องนักบินที่ปฏิวัติวงการ ด้วยการย่อส่วนแผงหน้าปัดและอุปกรณ์ทั้งหมด ยกเว้นจอแสดงผลเรดาร์และเส้นขอบฟ้าประดิษฐ์ที่มีความสำคัญสูงสุด ซึ่งช่วยลดภาระงานของนักบินลงอย่างมหาศาล และกลายเป็นมาตรฐานใหม่ในยุคนั้น ระบบเรดาร์มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดยเริ่มจากเรดาร์ทอมสัน ซี เอส เอฟ ซีราโน รุ่นแรก ที่ออกแบบมาสำหรับภารกิจสกัดกั้นทางอากาศโดยเฉพาะ ก่อนจะพัฒนาสู่รุ่น ซีราโน สอง ที่เพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีที่ระดับความสูงต่ำ และการทำแผนที่ภาคพื้นดิน ซึ่งเพิ่มความอเนกประสงค์ให้กับเครื่องบินอย่างมาก ความสำเร็จในการส่งออกและบทบาทในสมรภูมิโลก Mirage สาม ได้รับความสำเร็จอย่างล้นหลามในตลาดส่งออก โดยมีหลายประเทศจัดหาเข้าประจำการเพื่อเป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศ บทบาทที่โดดเด่นที่สุดของ Mirage สาม เกิดขึ้นในกองทัพอากาศอิสราเอล ระหว่างสงคราม หก วัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งเครื่องบินรุ่นนี้ได้แสดงศักยภาพสูงสุด โดยสามารถปฏิบัติภารกิจได้เข้มข้นถึง สิบสอง เที่ยวบินต่อวันต่อเครื่อง และใช้เวลาในการเติมเชื้อเพลิงและอาวุธเพียง เจ็ด นาที ระหว่างภารกิจ ความสามารถในการปฏิบัติการที่รวดเร็วและต่อเนื่องนี้ ได้สร้างความประหลาดใจอย่างมากให้แก่ฝ่ายอาหรับ และเป็นปัจจัยสำคัญที่นำไปสู่ชัยชนะของอิสราเอล ความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของ Mirage สาม ได้นำไปสู่ความต้องการเครื่องบินรุ่นดัดแปลงสำหรับโจมตีภาคพื้นดินโดยเฉพาะ ซึ่งเป็นจุดกำเนิดของ Mirage ห้า ที่มาพร้อมกับเรื่องราวทางการเมืองที่ซับซ้อนยิ่งกว่าเดิม ความขัดแย้งทางการเมืองและการแพร่ขยาย Mirage ห้า และอากาศยานลอกเลียนแบบ ในช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพัน เก้าร้อยหกสิบ บริบททางการเมืองระหว่างประเทศมีความซับซ้อนอย่างยิ่ง โดยเฉพาะความสัมพันธ์ระหว่างฝรั่งเศสกับอิสราเอล ความต้องการเครื่องบินโจมตีภาคพื้นดินที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังของอิสราเอล ได้นำไปสู่การพัฒนา Mirage ห้า แต่เหตุการณ์ทางการเมืองที่เกิดขึ้นตามมา ได้เปลี่ยนแปลงชะตากรรมของเครื่องบินรุ่นนี้ไปตลอดกาล กำเนิด Mirage ห้า เรียบง่ายแต่ทรงพลัง Mirage ห้า ถูกพัฒนาขึ้นโดยตรงจาก Mirage สาม เพื่อตอบสนองความต้องการของอิสราเอล ที่ต้องการเครื่องบินสำหรับภารกิจโจมตีภาคพื้นดินเป็นหลัก โดยมีแนวคิดสำคัญคือ การทำให้ระบบต่างๆง่ายขึ้น และเพิ่มขีดความสามารถในการบรรทุก ซึ่งสะท้อนปรัชญาการออกแบบของ Dassault ที่เน้นความคุ้มค่าและประสิทธิภาพได้อย่างสมบูรณ์แบบ การถอดเรดาร์สกัดกั้นออก แล้วแทนที่ด้วยอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์สำหรับการโจมตี และเรดาร์วัดระยะที่มีขนาดเล็กกว่า การเพิ่มปริมาณเชื้อเพลิงภายในได้มากขึ้น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทำให้มีพิสัยทำการไกลขึ้น การเพิ่มจุดติดตั้งอาวุธเป็น เจ็ด จุด ทำให้สามารถบรรทุกระเบิดได้มากถึง สี่ ตัน ชั่วโมงการบำรุงรักษาที่ต่ำกว่าคู่แข่ง โดยใช้เวลาเพียง สิบห้า ชั่วโมง ต่อ หนึ่ง ชั่วโมงบิน เทียบกับ สามสิบห้า ชั่วโมงของ เอฟ หนึ่งศูนย์สี่ Starfighter และ ห้าสิบ ชั่วโมงของ เอฟ สี่ Phantom ทู ผลกระทบทางการเมือง การคว่ำบาตรและปฏิบัติการจารกรรม แม้ว่าอิสราเอลจะสั่งซื้อ Mirage ห้า ไปแล้ว ห้าสิบ ลำ แต่เหตุการณ์สำคัญ สาม ประการ ได้นำไปสู่การที่รัฐบาลฝรั่งเศส ภายใต้การนำของประธานาธิบดีชาร์ลเดอโกล ตัดสินใจคว่ำบาตรและระงับการส่งมอบเครื่องบินทั้งหมด ในสงคราม หก วัน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เดอโกลไม่ต้องการให้ฝรั่งเศสถูกมองว่ามีส่วนร่วมในการรุกรานของอิสราเอล จึงประกาศคว่ำบาตรการส่งออกอาวุธเชิงรุก กรณีเรือเร็วที่แชร์บุก Vedette de Cherbourg Affair ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า หน่วยสืบราชการลับของอิสราเอลได้ลักลอบนำเรือเร็ว ห้า ลำที่ถูกคว่ำบาตรออกจากท่าเรือแชร์บุก ปฏิบัติการคอมมานโดที่สนามบินเบรุต ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อิสราเอลใช้เฮลิคอปเตอร์ซูเปอร์เฟรลอนที่ผลิตในฝรั่งเศส ในปฏิบัติการโจมตีเครื่องบินพลเรือนอาหรับที่สนามบินเบรุต ซึ่งสร้างความไม่พอใจอย่างรุนแรงให้แก่เดอโกล เหตุการณ์ทั้งสามนี้ไม่เพียงแต่ตัดขาดความสัมพันธ์ทางทหารระหว่างฝรั่งเศสกับอิสราเอล แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญที่ผลักดันให้อิสราเอลต้องพึ่งพาตนเองด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งนำไปสู่การถือกำเนิดของอากาศยานตระกูลเนเชอร์และ Kfir ในที่สุด เพื่อตอบโต้การคว่ำบาตร อิสราเอลได้ปฏิบัติการจารกรรมแบบแปลนของ Mirage ห้า ผ่านวิศวกรชาวสวิสที่ทำงานในโรงงานผลิต Mirage สาม ภายใต้ใบอนุญาต และนำไปสู่การผลิตเครื่องบินลอกเลียนแบบขึ้นเอง ผลผลิตจากการจารกรรมจากแบบแปลนที่ได้มา อิสราเอลได้ทำการวิศวกรรมย้อนกลับ และสร้างเครื่องบิน ไอ เอ ไอ Nature ขึ้นมา ซึ่งมีบทบาทสำคัญในภารกิจครองความได้เปรียบทางอากาศ ระหว่างสงครามยมคิปปู ปี หนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม และต่อมาได้พัฒนาต่อยอดเป็น IAI Kfir โดยการติดตั้งเครื่องยนต์ General Electric เจ เจ็ดสิบเก้า ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีสมรรถนะสูงขึ้นและประสบความสำเร็จในการส่งออกไปยังโคลัมเบีย เอกวาดอร์ และศรีลังกา แม้จะเริ่มต้นด้วยความขัดแย้งทางการเมือง แต่ Mirage ห้า กลับกลายเป็นเครื่องบินรบที่ดัซโซส่งออกมากที่สุด ซึ่งถือเป็นการพิสูจน์ปรัชญาการออกแบบของบริษัทในตลาดโลก ปัจจัยสำคัญคือความยืดหยุ่นของตัวเครื่องที่สามารถดัดแปลงระบบอิเล็กทรอนิกส์และอาวุธได้ง่าย ตามความต้องการของลูกค้าแต่ละราย ทำให้เป็นที่ต้องการของหลายประเทศทั่วโลก ในขณะที่ดัซโซประสบความสำเร็จอย่างสูงกับเครื่องบินรบทางยุทธวิธี พวกเขาก็กำลังพัฒนาโครงการที่มีความสำคัญทางยุทธศาสตร์ในระดับที่สูงกว่า นั่นคือเครื่องบินทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ ซึ่งจะเปลี่ยนภูมิทัศน์ด้านความมั่นคงของฝรั่งเศสไปอย่างสิ้นเชิง หอกนิวเคลียร์มิราจสี่ ความมุ่งมั่นของฝรั่งเศสในการพัฒนาโครงการป้องปรามนิวเคลียร์ของตนเอง หรือที่เรียกว่า Force de Frappe ได้นำไปสู่ความต้องการอากาศยานที่สามารถปฏิบัติภารกิจทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ได้ ความต้องการนี้ยิ่งทวีความสำคัญขึ้นเมื่อฝรั่งเศสถอนตัวออกจากกองบัญชาการผสมของนาโตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก ซึ่งมิราจสี่ได้เข้ามาตอบโจทย์นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ การออกแบบเพื่อภารกิจพิเศษ มิราจสี่ได้รับการออกแบบโดยมีพื้นฐานมาจากมิราจสาม แต่มีขนาดใหญ่ขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และมีพื้นที่ปีกเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่า การติดตั้งเครื่องยนต์ Snecma Arta ศูนย์ เก้า เค จำนวน สอง เครื่องยนต์ ทำให้มีพิสัยการบินไกล พอที่จะเข้าถึงเป้าหมายในสหภาพโซเวียตได้ คุณลักษณะทางเทคนิคที่สำคัญ ได้แก่ ปีกเดลต้าที่ทำมุม หกสิบ องศา และการออกแบบที่ชาญฉลาด เพื่อเพิ่มระยะปฏิบัติการให้ได้มากที่สุด พาหนะแห่งการป้องปราม มิราจสี่ คือเครื่องมือชิ้นสำคัญของนโยบายป้องปรามนิวเคลียร์ของฝรั่งเศส โดยตลอดอายุการใช้งาน ได้มีการพัฒนาระบบอาวุธนิวเคลียร์ที่บรรทุกให้ทันสมัยอย่างต่อเนื่อง เช่น เอ เอ็น สิบเอ็ด ระเบิดนิวเคลียร์แบบปล่อยทิ้งอิสระ Free Fall Bomb ลูกแรกของฝรั่งเศส เอ เอ็น ยี่สิบสอง รุ่นปรับปรุงที่มีน้ำหนักเบาลง ปลอดภัยขึ้น และเพิ่มร่มชูชีพเพื่อชะลอการตก ทำให้เครื่องบินสามารถทิ้งระเบิดที่ระดับความสูงต่ำและหลบหนีได้ทัน เอ เอส เอ็ม พี ขีปนาวุธอากาศสู่พื้นพิสัยปานกลาง ซึ่งเปลี่ยนยุทธวิธีจากการบินเข้าทิ้งระเบิดเหนือเป้าหมายโดยตรง มาเป็นการยิงจากระยะไกลที่ปลอดภัยกว่ามาก แม้จะถูกคาดการณ์ว่าจะรับใช้ชาติเพียงทศวรรษเดียว แต่มิราจสี่กลับอยู่ในประจำการนานกว่า สี่สิบ ปี ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพัน เก้าร้อยแปดสิบ เครื่องบินได้รับการปรับปรุงสู่รุ่น Mirage สี่ พี โดยติดตั้งเรดาร์ดอปเปลอร์อาคาน่าเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการเจาะแนวป้องกันของข้าศึกที่ระดับความสูงต่ำ และเมื่อหมดภารกิจด้านนิวเคลียร์แล้ว Mirage สี่ ก็ยังคงรับใช้ชาติต่อไปในบทบาทเครื่องบินลาดตระเวนทางยุทธศาสตร์จนถึงปี สองพันห้า แม้ Mirage สี่ จะตอบโจทย์ภารกิจทางยุทธศาสตร์ได้เป็นอย่างดี แต่กองทัพอากาศยังคงต้องการเครื่องบินรบทางยุทธวิธีรุ่นใหม่มาทดแทน Mirage สาม ซึ่งมีข้อจำกัดด้านการปฏิบัติการบนทางวิ่งสั้นๆ นำไปสู่การตัดสินใจที่น่าประหลาดใจ นั่นคือการละทิ้งปีกเดลต้าเป็นการชั่วคราว ม้างานแห่งสมรภูมิ ในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ กองทัพอากาศฝรั่งเศสต้องการเครื่องบินรบอเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่มีพิสัยทำการไกลกว่า Mirage สาม และที่สำคัญคือต้องสามารถปฏิบัติการบนทางวิ่งที่สั้นและไม่สมบูรณ์ได้ ซึ่งเป็นข้อจำกัดสำคัญของเครื่องบินปีกเดลต้าที่ต้องการความเร็วสูงในการร่อนลงจอด ความต้องการนี้ได้นำไปสู่การออกแบบ Mirage F หนึ่ง ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ครั้งสำคัญของดัซโซ การเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์จากปีกเดลต้าสู่ปีกทรงลู่ การตัดสินใจเปลี่ยนจากปีกเดลต้ามาใช้ปีกทรงลู่ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนทัศน์ที่น่าทึ่งสำหรับดัซโซ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นในการออกแบบที่ยอมละทิ้งเอกลักษณ์ของตนเอง เพื่อตอบสนองความต้องการทางยุทธวิธีที่แท้จริงของกองทัพ ปัจจัยชี้ขาดคือการเลือกใช้ปีกทรงลู่แบบดั้งเดิมที่ติดตั้งอยู่ส่วนบนของลำตัว พร้อมกับแผนหางแนวนอน แม้จะเป็นการถอยห่างจากรูปทรงที่เป็นสัญลักษณ์ของ Mirage แต่นี่คือการตัดสินใจเชิงวิศวกรรมที่เฉียบแหลมที่ช่วยลดความเร็วในการร่อนลงจอดได้อย่างมีนัยสำคัญ และเพิ่มประสิทธิภาพในปฏิบัติการบนสนามบินที่มีข้อจำกัด ทำให้เครื่องบินมีความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีสูงขึ้น และยังคงไว้ซึ่งปรัชญาหลักของดัซโซในด้านความแข็งแกร่งและความน่าเชื่อถือ Mirage F หนึ่ง ได้รับการพัฒนาออกมาหลายรุ่นเพื่อตอบสนองภารกิจที่หลากหลายเช่น เอฟ หนึ่ง ซี รุ่นสกัดกั้น ซึ่งเป็นรุ่นพื้นฐาน เอฟ หนึ่ง เอ รุ่นโจมตีภาคพื้นดินสำหรับส่งออกโดยเฉพาะ เอฟ หนึ่ง บี รุ่นฝึกสองที่นั่ง เอฟ หนึ่ง ซี อาร์ รุ่นลาดตระเวนทางยุทธวิธี เอฟ หนึ่ง ซี ที รุ่นโจมตีทางยุทธวิธีที่ดัดแปลงจากรุ่น เอฟ หนึ่ง ซี ที่มีอยู่เพื่อทดแทน Mirage สาม อี ประวัติการรบและการส่งออก Mirage F หนึ่ง ของกองทัพฝรั่งเศสได้ผ่านสมรภูมิมาอย่างโชกโชน ตั้งแต่ปฏิบัติการในชาติ สงครามอ่าวครั้งแรก ไปจนถึงอัฟกานิสถาน ลิเบีย และมาลี แต่บทบาทที่โดดเด่นที่สุดในเวทีโลก คือการใช้งานในกองทัพอากาศอิรัก ระหว่างสงครามอิรักอิหร่าน ซึ่ง Mirage F หนึ่ง ได้พิสูจน์แล้วว่าสามารถต่อกรกับเครื่องบินรบของอิหร่าน ทั้ง เอฟ สี่ Phantom ทู เอฟ ห้า Tiger ทู และแม้กระทั่ง เอฟ สิบสี่ Tomcat ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ Mirage F หนึ่ง ยังประสบความสำเร็จในการส่งออกไปยัง สิบเอ็ด ประเทศ และในปัจจุบัน เครื่องบินที่ปลดประจำการแล้ว ยังคงถูกใช้งานโดยบริษัททหารเอกชน เช่น Draken International เพื่อใช้เป็นเครื่องบินข้าศึกสมมุติในการฝึกนักบินรบยุคใหม่ ความสำเร็จของ เอฟ หนึ่ง พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของดัซโซในการออกแบบเครื่องบินรบที่หลากหลาย แต่ในขณะเดียวกัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี โดยเฉพาะระบบควบคุมการบินด้วยไฟฟ้า Fly by Wire กำลังจะทำให้การกลับไปสู่รูปทรงปีกเดลต้าที่มีประสิทธิภาพสูงกว่าในการบินความเร็วเหนือเสียงเป็นไปได้อีกครั้ง การกลับมาของปีกเดลต้า Mirage สองพัน ยุคใหม่แห่งเทคโนโลยี ในช่วงกลางทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ภายหลังการยกเลิกโครงการ เอ ซี เอฟ เนื่องจากใช้งบประมาณสูงเกินไป กองทัพอากาศฝรั่งเศสจึงต้องการเครื่องบินรบรุ่นใหม่อย่างเร่งด่วน ดัซโซได้เสนอโครงการ Mirage สองพัน ซึ่งเป็นการผสมผสานอย่างลงตัว ระหว่างรูปทรงปีกเดลต้าอันเป็นเอกลักษณ์ของ Mirage เข้ากับเทคโนโลยีการบินที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนั้น การปฏิวัติด้วยระบบควบคุมการบินไฟฟ้า Fly by Wire ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การกลับมาใช้ปีกเดลต้าประสบความสำเร็จ คือเทคโนโลยีระบบควบคุมการบินด้วยไฟฟ้า ซึ่งเป็นครั้งแรกสำหรับเครื่องบินรบในยุโรป เทคโนโลยีนี้ใช้คอมพิวเตอร์ในการควบคุมพื้นผิวบังคับการบิน ซึ่งช่วยชดเชยข้อเสียดั้งเดิมของปีกเดลต้าได้อย่างสมบูรณ์ เช่น ความไม่เสถียรในมุมปะทะสูง และความจำเป็นในการใช้ทางวิ่งยาว ทำให้ Mirage สองพัน มีความคล่องแคล่วในการรบระยะประชิดที่ยอดเยี่ยม ในขณะที่ยังคงรักษาข้อดีของปีกเดลต้าในด้านความเร็วสูง และความแข็งแรงของโครงสร้างไว้ได้ ตระกูล Mirage สองพัน ได้รับการพัฒนาให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้หลากหลาย ครอบคลุมทุกมิติของสงครามทางอากาศ เช่น Mirage สองพัน ซี ป้องกันภัยทางอากาศ ครองความได้เปรียบทางอากาศ มาพร้อมเรดาร์ อาร์ ดี เอ็ม ทับ อาร์ ดี ไอ ที่มีประสิทธิภาพในการสกัดกั้นเป้าหมายทางอากาศ Mirage สองพัน เอ็น โจมตีนิวเคลียร์ทางยุทธวิธี มีโครงสร้างเสริมความแข็งแรงสำหรับการบินระดับต่ำความเร็วสูง Mirage สองพัน ดี โจมตีตามแบบทุกสภาพอากาศ ใช้เรดาร์ แอนทิโลป ห้า สำหรับการบินเกาะภูมิประเทศ สามารถใช้อาวุธนำวิถีด้วยเลเซอร์ และ จี พี เอส ได้หลากหลายชนิด ประสิทธิภาพการรบและการเผชิญหน้าในสมรภูมิจริง Mirage สองพัน ของฝรั่งเศส มีส่วนร่วมในปฏิบัติการสำคัญหลายครั้ง ตั้งแต่สงครามอ่าว บอสเนีย ลิเบีย ไปจนถึงปฏิบัติการต่อต้านกลุ่มรัฐอิสลาม ในอิรักและซีเรีย นอกจากนี้ในการใช้งานของกองทัพอากาศชาติต่างๆ ยังมีเหตุการณ์การรบที่สำคัญ สอง เหตุการณ์ ซึ่งพิสูจน์ถึงประสิทธิภาพของเครื่องบินรุ่นนี้ เหตุการณ์ในทะเลอีเจียน ห หนึ่งเก้าเก้าหก Mirage สองพัน อี จี ของกองทัพอากาศกรีซได้ยิงเครื่องบินขับไล่ เอฟ สิบหก ของตุรกีตกด้วยขีปนาวุธเมจิกสองระหว่างการรบทางอากาศ ซึ่งถือเป็นการสูญเสีย เอฟ สิบหก เพียงลำเดียวในประวัติศาสตร์ที่เกิดจากการรบทางอากาศกับเครื่องบินข้าศึก ความขัดแย้งที่คากิล หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Mirage สองพัน ของกองทัพอากาศอินเดียได้ปฏิบัติภารกิจโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินของปากีสถานบนยอดเขาสูงด้วยระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพสูง Mirage สองพัน คือจุดสุดยอดและเป็นรุ่นสุดท้ายของตระกูลมิราจอันรุ่งโรจน์ซึ่งได้ทำหน้าที่เป็นสะพานเชื่อมทางเทคโนโลยีที่สำคัญนำไปสู่การพัฒนาเครื่องบินรบรุ่นต่อไปของฝรั่งเศสนั่นคือ ดัซโซ ราฟาล โครงการที่ไม่ได้ผลิตและมรดกที่คงอยู่ เรื่องราวของมิราจไม่ได้จำกัดอยู่แค่รุ่นที่เข้าสู่สายการผลิตและประจำการจริง แต่ยังรวมถึงโครงการทดลองต่างๆที่ถึงแม้จะไม่ได้ถูกนำไปผลิตแต่ก็เป็นเครื่องพิสูจน์ขีดความสามารถทางเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าของดัซโซและเป็นรากฐานสำคัญสำหรับโครงการในอนาคต เช่นโครงการเครื่องบินขึ้นลงทางดิ่งที่ใช้เครื่องยนต์ยกตัวแปดเครื่องและเครื่องยนต์ขับเคลื่อนหนึ่งเครื่องสามารถทำความเร็วได้ถึง สองจุดศูนย์สาม มัคซึ่งยังคงเป็นสถิติสำหรับเครื่องบิน วีทอล แต่โครงการถูกยกเลิกเนื่องจากมีความซับซ้อนและค่าใช้จ่ายสูงเกินไป Mirage G จี สี่ จี แปด โครงการเครื่องบินปีกปรับองศาได้ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในเชิงเทคนิคโดยสามารถทำสถิติความเร็วสูงสุดในยุโรปตะวันตกแต่ถูกยกเลิกเนื่องจากค่าใช้จ่ายสูงและความไม่เหมาะสมกับภารกิจที่กองทัพอากาศต้องการในขณะนั้น ซูเปอร์มิราจ สี่พัน โครงการเครื่องบินขับไล่สองเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ที่พัฒนาขึ้นด้วยเงินทุนของบริษัทเองมีสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมแต่ไม่ได้รับการสั่งซื้อจากกองทัพอากาศฝรั่งเศสที่เลือก Mirage สองพัน ที่มีขนาดเล็กกว่าและประหยัดกว่าอย่างไรก็ตามเทคโนโลยีจากโครงการนี้ได้ถูกนำไปใช้ในการพัฒนาเครื่องบินรบราฟาลในเวลาต่อมา บทสรุปการเดินทางของเครื่องบินรบตระกูลมิราจคือบทพิสูจน์ความสำเร็จอันยอดเยี่ยมของวิศวกรรมการบินฝรั่งเศสและเป็นมากกว่าเรื่องราวของอากาศยานแต่เป็นสัญลักษณ์แห่งความมุ่งมั่นของฝรั่งเศสในการแสวงหาเอกราชทางยุทธศาสตร์ในยุคที่โลกถูกครอบงำโดยมหาอำนาจด้านการบินของสหรัฐอเมริกาและสหภาพโซเวียต มิราจได้กลายเป็นเครื่องมือที่ทำให้ฝรั่งเศสสามารถกำหนดนโยบายป้องกันประเทศของตนเองได้อย่างอิสระตั้งแต่มิราจ สี่ ที่เป็นแกนหลักของการป้องปรามนิวเคลียร์ไปจนถึง Mirage สาม ห้า และ เอฟ หนึ่ง ที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงในตลาดส่งออกทำให้ฝรั่งเศสมีอิทธิพลทางการเมืองและเศรษฐกิจในเวทีโลก ตลอดระยะเวลาหลายทศวรรษ มิราจได้ครอบคลุมทุกมิติของสงครามทางอากาศ ตั้งแต่การครองอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน ไปจนถึงภารกิจทางยุทธศาสตร์ที่ซับซ้อนที่สุด ตำนานของมิราจจึงไม่ใช่เพียงแค่ประวัติศาสตร์ของเครื่องบินรบ แต่เป็นมรดกแห่งความทะนงของชาติ ที่ยังคงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์การบินโลกอย่างไม่มีวันลบเลือน